ตรงนี้นะครับเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงิน Bitcoin ฟรีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยกำลังกลับขึ้นมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ติดตามในเรื่องของข่าวคริปโตต่างๆนะครับก็น่าจะพอทราบอยู่นะครับว่าราคาเหรียญคริปโตตอนนี้เนี่ยก็กำลังทยอยขึ้นนะครับผมในส่วนของแต่ละเหรียญนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือไปสมัครในส่วนของกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตต่างๆก่อนนะครับใครยังไม่มีเนี่ยผมแนะนำให้ไปสมัครให้เรียบร้อยนะเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ในส่วนของกระเป๋าเก็บคริปโตนะครับผมเราไม่สามารถใช้ธนาคารหรือว่าใช้ wallet นะครับ PayPal นะครับในการรับเหรียญคริปโตได้เนาะจะต้องเป็นกระเป๋าคริปโตโดยเฉพาะนะครับ FaucetPay Bitkub SatangPro Binance Coinbase Zipmex บิทาซซ่า เนี่ยเราจะต้องไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปรับชมขั้นตอนการสมัครกระเป๋าได้เลยนะฮะสำหรับกระเป๋าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ FaucetPay เนาะผมมีเหรียญ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สองแสน ไลค์ตัวอ่า สองแสน ซาโตชินะตรงนี้นะครับอ่าอยากรู้ว่ามันเป็นเงินกี่บาทเราก็คัดลอกไปเนาะไปที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า บี ที ซี เนาะอันนี้มันเป็น แอล ที ซี นะครับเป็น บี ที ซี นะโอเคราคาของ บี ที ซี ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับผมก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถเช็คในกระเป๋า Bitkub ได้นะ Bitkub ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทไทยนะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับผมเดี๋ยวผมจะวางยอดลงไปเนาะตรงนี้นะครับเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับผมจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเคยคำนวณให้ดูเนี่ยราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับนี่ขึ้นมาประมาณสามร้อยนะครับผมในส่วนของราคา Bitcoin เนาะมันก็มีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับถ้าเราติดตามข่าวสารนะครับในเรื่องของเหรียญคริปโตต่างๆนะครับผมเราสามารถเก็บสะสมไปได้เนาะในส่วนของ Bitcoin นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะทำการถอนเงินนะครับให้ดูด้วยนะครับในส่วนของ Bitcoin นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับใครที่ติดตามเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะฮะในส่วนการอัปเดตต่างๆนะสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงิน Bitcoin นะครับก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า faucetcrypto นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สามารถทำเงินเหรียญคริปโตได้นะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับใช้งานอย่างไรเนาะก็สามารถเข้าไปดูกันได้ลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมตัวนี้สมัครฟรีไม่มีการลงทุนใดๆนะครับไม่มีค่าสมัครนะครับสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะลองไปสมัครดูนะครับโอเคนะครับผมเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำคะแนนกันก่อนครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีคะแนนเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตนะครับกดมาที่หน้าแผงควบคุมนะแล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเคลมคะแนนทุกสามสิบนาทีเนาะตรงนี้จะได้สามสิ สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ให้เรากดรับรางวัลตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีเวลานับถอยหลังด้านล่างเนาะประมาณสิบสองวินาทีนะครับก็ให้เรารอเวลาตรงนี้หมดแล้วเราก็กด get reward นะครับโอเคนะครับก็ได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ สามสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง คะแนนนะครับผมจากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าเยี่ยมชมรายวันเนาะให้เรากดเรียกร้องตอนนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะตรงนี้จะเป็นการเช็คอินรายวันเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับต่อไปนะครับผมคำว่าโฆษณา พี ที ซี นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับทั้งหมดสิบเก้าลิงก์นะครับผมก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบจุดหกเจ็ด คะแนนนะครับสำหรับวิธีการทำนะเราก็เลื่อนลงมานะครับหาคำว่าดูหรือว่าวิวนะครับในกรอบสีน้ำเงินนะถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็รอเวลาด้านล่างนะครับจำนวนสิบหกวินาทีนะครับผมแล้วเราก็กด get reward เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับด้านบนขวาตรงนี้นะครับจะมีเวลานับถอยหลังตามที่เว็บไซต์กำหนดนะครับว่าการคลิกโฆษณาดูเว็บไซต์โฆษณาเนี่ยเขากำหนดแต่ละเว็บแต่ละครั้งเนี่ยจำนวนกี่วินาทีนะครับอันนี้ก็ประมาณสิบหกวิเนาะพอหมดเวลาแล้วนะครับให้เรากดคำว่า continue นะกดเข้าไปพอเรากดเสร็จนะครับก็ให้เราทำการนะครับกากบาทปิดหน้าเว็บตรงนี้ไปได้เลยนะเสร็จเรียบร้อยในส่วนของการคลิกเว็บโฆษณานะครับต่อไปเมนูทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับตรงนี้ใครที่เคยทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เราลองเข้าไปทำดูนะครับเพราะว่ามันได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะเห็นไหมเยอะมากนะครับผมแต่ใครไม่ทำนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เก่งทางแบบสอบถามนะครับต่อไปเป็นลิงก์สั้นนะครับผมการทำลิงก์สั้นก็คือการทำ short link แก้ short link นั่นเองนะครับวิธีการแก้ short link ก็กดอ้างสิทธิ์ลิงก์ลงไปนะแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนที่เขากำหนดได้เลยนะครับว่าให้กดอะไรอย่างไรนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสังเกตนะครับก็คือให้เราดูว่ามีปุ่มดำเนินการหรือเปล่าหรือว่ามีตัวนับเวลาถอยหลังหรือเปล่านะครับกด get reward ไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่าคุณกำลังอยู่ในขั้นตอนหนึ่งทับสามนะครับก็คือเขาเนี่ยจะให้เราทำทั้งหมดสามรอบนะครับวิธีการเหมือนกันเป๊ะนะครับก็คือนะครับแสดงตัวจับเวลาคลิกที่นี่นะให้เรากดคลิกเข้าไปถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับรอสักครู่นะถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้นะครับผมคลิกกลับมาที่หน้าเว็บนะครับแล้วก็ปิดโฆษณาไปนะแล้วเราก็กดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจนกว่ามันจะขึ้นตัวจับเวลาเนาะนี่แบบนี้นะครับคุณต้องรอวินาทีเพื่อดำเนินการต่อนะครับด้านล่างขวาตรงนี้นะครับผมจะมีมีโฆษณาขึ้นมานะครับนี่ผมกาบาทปิดไปนะครับมันก็จะมีเวลาขึ้นมาเนาะในมือถืออาจจะต้องกดหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับเราก็รอเวลาตรงนี้ให้หมดนะพอเวลาหมดแล้วนะครับเราก็ทำตามขั้นตอนต่อไปเลยก็คือกดดำเนินการต่อแค่นี้นะครับมันก็จะอยู่ในส่วนของขั้นตอนนี้เหมือนเดิมนะครับทำให้ครบนะครับสามขั้นตอนแค่นั้นเองโอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของการ แก้ short link นะครับได้รับคะแนนเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้าทับหก เนาะก็คือมันจะต้องทำหกครั้งในการแก้ short link นะครับให้เราทำตรงนี้ให้ครบนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นเมนูความท้าทายนะครับความท้าทายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระดับการใช้งานเว็บไซต์เนาะเหมือนกับเลเวลนะครับตั้งแต่เลเวลห้าสิบจนถึงเลเวลแปดร้อยเนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมตามแต่ละเลเวลเนาะตรงนี้ผมได้รับเลเวลครบและทุกรายการนะครับอันนี้ได้รับมาเรียบร้อยนะครับผมก็ให้เราทำไปเรื่อยๆหรือว่าเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะได้อัพเลเวลไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับต่อไปเรามาดูที่การเชิญเพื่อนนะครับผมการอ้างอิงนะเราสามารถนำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมไปแนะนำต่อได้เนาะนี่ลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับจากเพื่อนของเราเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คัดลอกแล้วก็เอาไปแชร์ต่อได้เลยการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทเราแนะนำใครก็ได้นะสำหรับการถอนเงินนะครับก็กดมาที่เมนูการถอนเนาะด้านล่างตรงนี้นะครับจากนั้นเลื่อนลงมานะครับสำหรับการถอนเงินเหรียญคริปโตก็มีตามนี้เลยนะครับทั้งหมดสิบแปดเหรียญคริปโตเนาะถ้าเหรียญไหนมันขึ้นคำว่าถอนเนี่ยคือสามารถถอนได้กระเป๋าที่จะใช้ในการรับเหรียญคริปโตนะครับไม่จำกัดกระเป๋านะครับผมใช้ได้ทุกกระเป๋าที่สามารถเก็บเหรียญนั้นๆได้นะครับผมวันนี้จะถอน Bitcoin ให้ดูนะครับว่าต้องใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะผมสามารถถอนเหรียญอื่นได้ละแต่วันนี้จะถอน Bitcoin ให้ดูเนาะก็กดไปที่ถอน Bitcoin นะครับจากนั้นตรงวิธีเนี่ยเขาบอกว่าถอนตรงถอนตรงก็คือใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญ Bitcoin จากเว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็จำนวนการ ถอนขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพัน เหรียญนะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับก็คือเวลาที่เราจะถอนเนี่ยเราจะต้องถอนที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนในการถอนขั้นต่ำนะครับวิธีการนะครับในช่องแรกเนี่ยให้เราใส่จำนวนคะแนนที่เราต้องการถอนเนาะอย่างเช่นขั้นต่ำเนาะ เจ็ดพันห้าร้อย อ่า เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการถอนขั้นต่ำนะครับคุณจะได้รับ Bitcoin อยู่ที่หกร้อยสามสิบแปด ซาโตชิเป็นเงินกี่บาทก็คัดลอกไปมาที่ Google เหมือนเดิมนะครับใส่ยอดลงไปทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็คำนวณดูว่าเงินที่เราจะได้รับเนี่ยก็ประมาณ เก้าถึงสิบ บาทนะครับขึ้นอยู่กับราคาบิตบิตคอยปัจจุบันนะว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอย่างเช่นตอนนี้ล้านห้านะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของการถอนขั้นต่ำนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับที่อยู่นะครับที่อยู่ตรงนี้เราก็ไปเอาจากกระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับเหรียญ Bitcoin นะครับก็จะเป็น FaucetPay ก็ได้เนาะผมจะใช้ FaucetPay ละกันนะครับกดไปที่เงินฝาก Bitcoin ตรงนี้นะครับจะมีที่อยู่อยู่เราก็กดเข้าไปนะครับให้มันขึ้นคำว่า Copy นะนี่ฮะขึ้นมา Copy เสร็จปุ๊บเราก็มาที่หน้าเว็บนะครับวางลงไปในช่องนี้และเราก็ทำการกดถอนด้านล่างนะครับผมกดถอนนะจากนั้นนะครับถอนสำเร็จแล้วเห็นไหมความสำเร็จนะครับก็คือการถอนเงินนะครับเงินจะไม่เข้ากระเป๋าทันทีนะเราจะต้องรอการตรวจสอบนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนี่กดไปที่ประวัติการถอนเงินนะตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินของเหรียญ บี ที ซี หรือว่า Bitcoin นะครับขั้นต่ำนะครับที่ผมถอนให้ดูนะเงินจะเข้าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเข้าไปที่กระเป๋า FaucetPay เนาะอันนี้ Bitcoin ที่ผมถอนล่าสุดเนาะก่อนหน้านี้ผมจะถอนเป็น Litecoin หรือว่า แอล ที ซี นะครับผมเพราะว่าผมกำลังเก็บ Litecoin อยู่นั่นเองนะแต่ในคลิปนี้ราคา Bitcoin มันขึ้นผมก็เลยมาถอนให้ดูเนาะว่ามันยังทำเงินแล้วก็ถอนได้ปกตินะครับยังไงก็ลองไปสมัครทำดูนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะฮะก็ยังทำเงินได้นะครับผมสำหรับยอดเงินที่เราถอนมาแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าที่กระเป๋า FaucetPay วิธีการเช็คว่ามันจะเข้าตรงไหนอย่างไรว่ามันจะมียอดขึ้นมาให้เราดูหรือเปล่าให้เรามากดที่เงินฝากตรงนี้นะครับหรือว่า Deposit เนาะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินจากเว็บไซต์อื่นเข้ามานะครับอันนี้คือครั้งล่าสุดที่ผมถอนในส่วนของอ่า CryptoTab นะเข้ามานะครับ CryptoTab ก็คือยอดนี้ที่ฝากเข้ามาล่าสุดนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของการรับนะครับอันนี้ผมจะต้องรอว่ามีเงินเข้าหรือเปล่านะครับผมถอนเข้า FaucetPay เนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับผมมันจะเร็วกว่านะครับขั้นต่ำก็ถอนได้นะเท่าไหร่ก็ถอนเข้ามาได้นะครับผมประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับในส่วนของการทำเงินเหรียญคริปโตในส่วนของ FaucetPay นะครับ faucetcrypto นะครับก็ยังสามารถทำเงินได้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ